รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ตีท้ายครัววันนี้เรามาแปลก
นั่งตากแดดตากลมน่าสงสัย
แขกรับเชิญก็ไม่รู้จะเป็นใคร
หรือว่าไงร้อนไหมลงน้ำกัน
เพื่ออะไรเนี่ยทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำเพื่ออะไรนี่
นี่นี่นี่
เออ
นี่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 
จริงๆพี่หนุ่มจะมีลูกนี่เป็นข้ออ้างใช่ไหม
รู้สึกชื่นชอบ
อ่ะเอ้ยอ้ายลงน้
ไปลงไปสิ
อุ้ยอะไรเนี่ย ปลาบูทอง
พี่น้องนี่วันนี้เรามาตีท้ายครัวใครเนี่ยต้องมานางเงือกแน่เลยใช่ไหม
นี่เหมือนอันนี้เราคุ้นๆเราเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งหรือเปล่า
เคยแล้วแล้วคุณอาร์ตเคยลงน้ำไปด้วย
เออลง
จำได้
ฉลามดุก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 เลย
เอ อลงไปแบกว่ายอยู่
อันนี้เป็นอันเดิมหรืออันใหม่นี่
อันนี้แสนเจ็ดไง
อันละเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาทำมาใหม่หรือเปล่านะ
ล่าสุดมีเงือกเด็กมาอีกหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่
เอ๊ะลักษณะพูดเหมือนกุมาร
บ้าเงือกเด็กเนี่ยเออในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย
จริงเหรอ
จริงเราต้องคุยกับเขาซะหน่อย
ไหนไหนไหนเขาบอกตัวนี้
ดูในนี้นี่นี่
อะไรกระจกวิเศษเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ไอแพดเงือก
ไอละไอลาย
อะไรนี่
ไอไอสาหร่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอย่างนี้เอาห้อยด้วยห้อยหอยด้วย
ในละในละครมีอันนี้ด้วยเหรอ
มีอันนี้
เป็นไอแพดเงือก
ใช่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
มาช้าช้าเฮ้ยมาช้าช้า มาช้าช้า
เฮ้ย
มาช้าช้า
ตัวอะไรอ่ะ
ระวังนะมีเงือก
ไม่ใช่นั่นมันแมวน้ำ
ดู
ดูดูตัวแมวน้ำนะ
ดูสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
มางี้มางี้ มามามา
อุ้ยนางว่ายเก่งจังเลยอ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อันนี้คือเป็นอะไรเนี่ยตัวอะไรลูก
เป็นเงือก
เงือกเหรอนี่ใช่เงือกเหรอ
สวัสดีสองคนนั้นก่อนสวัสดี
สวัสดีครับมัวตื่นเต้นกันเหงือก
เงือก
เงือกเงือก
ต้องพูดอะไรเมื่อกี้
บอกมาช้าช้าอย่าไป
มัจฉาฉาน
ฉา
ฉาฉา
เพราะภาคที่แล้วเนี่ยว่ายในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ภาคนี้ไปว่ายในทะเลอันดามันกันเลย
ใช่มีน้ำตกด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ว่ายน้ำตกด้วย
น้ำตก
น้ำตกไหนนะ
แต่ว่าหางอันนี้นี่ทำใหม่ใช่ไหมเขายังไม่มีเงือกเด็ก
ไม่มีค่ะสองอันสองอันนั้นเนี่ยเมื่อภาคที่แล้วด้วยแล้วก็ภาคนี้ใช้แต่อันนี้ใหม่เลย
ไม่แต่ที่งงว่าตอนแรกก็มีอยู่สองตัวเงือก
อยู่ในน้ำ
แล้วทำไม
เป็นตัวใช่ไหม
มีเป็นตัวใช่ไหมแต่ทำไมล่าสุดมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเพราะอะไร
เป็นน้องสาวค่ะ
เป็นน้องสาวหรือลูกลูก
เป็นน้องสาวค่ะ
น้องสาวเป็นน้องสาว
ของหนู
อะไรนะ
น้องคนสุดท้อง
เป็นน้องคนสุดท้อง น้องคนสุดท้องอ๋อนี่คือพี่คนโตพี่คนที่สองแล้วน้องคนสุดท้องมัจฉาชา
เก่งมากเลยอ่ะโอ้ย
เก่งธรรมดาเรียนดำน้ำมาจากไหนลูก
หนูเรียนว่ายน้ำอย่างเดียวค่ะ แต่ดำน้ำไม่ได้เรียน
เหรอโอ้ยเมื่อกี้นี่ว่ายนะไม่กลัวเหรอ
กลัวค่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
ว่ายเก่งมาก
ไม่
เป็นนักว่ายน้ำ
เห็นบอกว่าน้อง
เป็นนักว่ายน้ำเหรอลูก
อ๋อนางเป็นนักว่ายน้ำ
เหรอเมื่อภาคที่แล้วน้องมิวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการว่ายน้ำในเรื่องนี้คือว่ายน้ำเก่งสุดพอมาภาคนี้
นี่เลย
น้องแย่งไปแล้ว
เจอน้องแย่งไปเลย
ทำนักว่ายน้ำอ่ะ
ใช่แต่ว่าดูแบบสวยงามมาก
ไหนลองว่ายให้ดูใหม่
เอออยากเห็น
ไหนไหนไหน
น้องฝ้ายโชว์สิลูก
ไม่แล้วนางโดด
แต่น้องฝ้ายจุ๋มลงไปนี่พี่ไม่เกี่ยวนะลูกนะ
ดูสินางว่ายเหมือนปลาเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยดิคนลุกอ่ะ
เอ้าโอ้เป็นไรคนลุกขึ้นมาอีกล่ะ
ไม่แต่ว่ามันดูเหมือนจริงๆ
ดูสิดูสิ
ตัวยาวไง
วันหนึ่งต้องใส่ชุดนางเงือกที่กี่ชั่วโมงอะ
ถ้ารวมทั้งวันก็ก็เกือบทั้งวันนะคะ
เกือบทั้งวันบ้าเมื่อกี้พี่ใส่แป๊บเดียวพี่จะอู้เจ็บจะตาย
ถ้าถ้าวันนั้นเป็นคิวถ่ายเงือกทั้งหมดก็ต้องใส่อยู่ทั้ง
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนค่ะเพราะว่าเราถ่ายอยู่ในน้ำ
อ๋ออยู่ในน้ำ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันในเบรกหน้า เดี๋ยวจะได้ให้น้องฝ้ายนี่ขึ้นมาเปลี่ยนด้วยเนาะ
ร้านร้านเอา gift set มา
อ่าอันนี้ให้น้องฝ้ายก่อนเลยครับ เป็น gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดนทิสเต้เอาไว้แปรงก่อนนอนตื่นขึ้นมาลมหายใจจะได้หอมๆครับ
เอาเดี๋ยวช่วงหน้าให้เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ใช่ เดี๋ยวเรามีสองหนุ่มในเรื่องมาคุยด้วย
แล้วก็มีน้องตัวเล็กอีกคน
โอเค ได้เลย แล้วเราเป็นใครอะคะสองคนเนี้ย
เราเป็นใครอะ
คืออย่างอย่างผมเนี่ยอุทกเนี่ยภาคที่ภาคที่แล้วโดนจับ
ไม่ไม่ชีวิตจริงเนี่ยเป็นใคร
แต่ละคนที่เริ่มอยากมีความฝันแล้วเขาบอกน้องมิวอยากไปไหนอยากไปญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากไปญี่ปุ่น
ทำอะไรไปทำอะไร
ไปซื้อตุ๊กตา
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
อ่ะวันนี้ขึ้นมาขบวนกันแล้วนี่
ถามเรื่องละครหน่อยถามเรื่องละครนิดหนึ่งความพิเศษของภาคนี้มันคืออะไรทำไมจากภาคหนึ่งต้องมามีภาคสองมันได้รับความนิยมมากเลยไงฮะ
ก็แฟนๆเรียกร้องเนอะแบบว่าอยากให้แบบนางเงือกกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่หนุ่มกิจก็เลยจัดให้ก็เลยมีภาคสอง
มิวง่วงหรือเปล่าตอนนี้มิวง่วงอยู่ใช่ไหม
ไม่
เหรอ
แบบนี้
อ๋อนางเป็นผู้พูดช้า
เนิบเนิบ
เหรอเหรอเอาสวัสดีฮะ
พาเด็กมาส่งครับ
สวัสดีครับ
โดยเฉพาะพี่หนุ่มครับยินดีด้วยนะครับเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลยความพิเศษของภาคสองมันคืออะไร
ยังไม่ยังไม่จบเลย ความพิเศษของภาคสอง
ค่ะ
ความพิเศษของภาคสองก็คือ
ก็คือมีเราสองคนที่พิเศษนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราเป็นใครอะคะสองคนเนี้ย
เออเราเป็นใคร
คืออย่างอย่างผมเนี่ยอุทกเนี่ยภาคที่ภาคที่แล้วโดนจับ
ไม่ไม่ชีวิตจริงเนี่ยเป็นใคร
ผมก็ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ไอ้นี่นี่
ในละครนั่นแหละในละคร
ก็คือเป็นอุทกครับภาคแรกโดนโดนจับโดนตำรวจจับภาคสองเลย
ก็ยัง
มาตามหานางเงือกเพื่อที่จะล้างแค้นอะไรอย่างนี้ครับ
แต่แต่
แต่ว่า
แค่นี้
อ๋อโอเคก็ยังคงยังคงเลวอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วคุณล่ะคะ
ครับปาล์มนะครับรับบทเป็นริวกิวครับเป็นเพื่อนชนทีครับ
ภาคที่แล้ว
เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
ภาคที่แล้วมี่ครับ
เลวเกล
ริวกิว
เลวเลวเกล
ริวกิว
มันปลาริวกิว
กินได้
แล้วทำไมริวกิวทำไม
ริวกิวก็คือเป็นเพื่อนของชนทีที่เข้ามาช่วยรักษาเกี่ยวกับท้องทะเลเป็นนักวิจัยครับผมมาคอยมาคอยดูแลเกี่ยวกับพวกปะการัง
อันนี้เพิ่งมาเป็นภาคที่สอง
เพิ่งมา
อย่างอย่างคุณ
ครับมาภาคแรกครับ
ภาคแรกมีอยู่แล้วนี่น้องชาเลต
ภาคแรกก็มี
ภาคแรกก็มีอยู่แล้ว
เป็นเป็นใครนะคะน้องชาเลต
ก็เป็นเด็กหญิงนีโม่ที่ชอบนางเงือกมากก็มีความใฝ่ฝันที่อยากเจอนางเงือก
น้องอ่ะจะเป็นแบบคู่หูของมัจฉาฉาม
ก็เมื่อกี้นี้
ใช่เป็นเพื่อนซีกัน
ไปไหนไปกัน
ซึ่งก็รู้ใช่ไหมคะว่าเขาเป็นเงือก
ตอนแรกยังไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้ค่ะ พอรู้
รู้แล้วก็คงปลื้มหน่อยเนาะ
ก็คงแบบ
เมื่อเมื่อภาคที่แล้วส่วนใหญ่ไปถ่ายกันที่ไหนนะฮะ
ทะเลค่ะ
ทะเล
ถ่ายที่
ระยอง
ชลบุรี
ชลบุรีระยองอย่างนี้สองที่สลับกัน
แล้วภาคนี้ไปถ่ายที่ไหนเพิ่ม
ภูเก็ตภูเก็ต
ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นน่ะ
เพื่อที่จะได้ทะเลที่สวยมากๆมาฝากคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ
ไปอยู่ในน้ำห้าวันเลยนะ ไปอยู่ในเรือ
ไปเรือแบบ
ในน้ำ
ที่เขาแบบใช้เป็น liveaboard
นอนอยู่บนเรือกันเลย
นอน
เรือไปแล้วก็ไปถ่ายกลาง
ตามไม่ไปแต่คือแบบฟัง
ไม่เข้า
อ๋อเหรอ
อยากไป
คุณไปด้วย
ต้องไปค่ะ
ไปอยู่ไปนอนบนเรือเนี่ยห้าวันเลย
ตื่นมาก็ถ่ายถ่ายเสร็จก็ขึ้นมา
มีตัวแสดงเป็นเมนที่เข้ามามีกี่ตัวฮะ
ก็มีพี่เข็มนะคะ
เข็มรุจิรา
แล้วก็
เข็มรุจิราเล่นด้วยเหรอ
ด้วย
แล้วก็
ตัวร้ายไง
ด้วย
แล้วก็มีเอสเตอร์ด้วยครับเอสเตอร์
แล้วก็มีเด็กเด็กอีกมีใครบ้างน้อง
สาม
มีน้อง
สามคน
มีน้องเคนโด
เคนโด
เคนโดเล่นด้วย
มีโม
น้องนิโมแล้วก็น้องพอ
แสดงเขาเยอะนะ
เอาใจเด็กๆเนาะ
มีเรื่องราวของเด็กเยอะ
เออ
อ่ะมาแล้ว
นักแสดงเด่นของเราในเรื่องนี้เนาะในภาคนี้อ่านั่งด้วยกันเลยลูก
โอ้มีปลาวาฬด้วย
มานั่งด้วยกันได้เลย
ปลาวาฬ
ใช่
ฉลามวาฬอ่ะ
ฉลามวาฬ
เป็นอันใหญ่มากต้องใช้คนสิบคนนะคะที่จะอุ้มได้เป็นปลาวาฬตัวใหญ่มากเขาทำขึ้นมา
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนแบบเข้าไปอยู่ในนั้นได้คือเหมือนออกแบบมาให้ให้มันขยับได้เหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ขยับลูกตาได้ขยับปากได้
ก็ไปว่ายในน้ำเหรอ
เปล่าค่ะวางไว้
แบบ มานอนเกย
ไม่นี่คือเขาสร้างไว้คือกะว่าจะทำถึงสิบภาคหรือเปล่าหรือยังไง
ฮอลลีวูดเฮ้ยก็ดีสิเราก็จะได้ดูพัฒนา
สร้างทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ยเนาะเออเออ
อย่างคุณวุฒินี่ต้องเข้าฉากกับน้องฝ้าย
ครับผม
แต่เขาบอกว่าพอสั่งคัดปุ๊บอยู่กันคนละมุมเลย
เกลียดกันเกลียดกัน
ผมก็ไม่ใช่เกลียดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าน้องอาจจะกลัวผมว่าฉากแรกที่เข้าเนี่ย ผมจะเป็นแบบว่า
ก็ไปโหดใส่น้อง
แบบไปตะโกนใส่น้องอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องอ่านเวลา
ตะโกนยังไงตะโกนยังไง
เข้าฉากแล้วแบบเกรงๆอะไรเงี้ย
ตะโกนยังไง
คือในฉากอ่ะมันจะเป็นฉากที่แบบว่าเด็กคนเนี้ยมาเจอผมแล้วผมจะรำคาญให้ตามมายุ่งทำไมอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยตามมาทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยแบบใช้เสียงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเด็กเขาแบบว่าอาจจะแบบว่า
อ๋อน้องเขาใหม่ด้วย
เรื่องแรกของน้องเราก็ลืมไปลืมขอโทษน้องเขาก็เลยแบบว่า
จริงไหมน้องฝ้าย
แฮ่ กลัวไหมลูกกลัวไหม
เก่งๆผม
กลัวไหมน้องฝ้ายจริง
พี่ฝ้ายก็พี่ฝ้ายก็เลยต้องมาอยู่กับหนูแทน
ฝ้ายกลัวไหมลูก
ตรงกลัวหรือเกลียด
บอก
กลัวค่ะ
ไม่ได้อายุเท่าไหร่ลูก
ทำไมนางกลัวเหรอ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วกุมารล่ะลูกกุมารเท่าไหร่
ชาเลชาเล
เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบ
คุณแหม่มนะครับคุณแหม่ม
คุณแม่
อยากรู้
จำไม่ได้แล้วว่าอายุเท่าไหร่นะโอ๋
จะไปถามว่าทำไมล่ะแกเนี่ยแหละควรดีเนี่ยเราเรียนรุ่นเดียว
นี่ผมจะบอกให้คุณรู้ไหมนี่ น้องฝ้ายเนี่ยเขาอยู่ในการดูแลของหม่อมนะ อยู่ในวังนะ
หม่อมอะไร
หม่อมปริม หม่อมปริมบุญนาคที่เขาทำที่ทำลูกชุบอ่ะอ๋อ
ใช่
อุ้ยอร่อยมากเลย
สั่งไปหลายกล่องแล้ว
เดี๋ยวพาไปหน่อยนะ
เออหม่อมปริมบุญนาคเนี่ยสุดยอดเลย
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณยายอายุเก้าสิบเอ็ด
สนิทกับพ่อผมมากนะหม่อมปริม
ยังแข็งแรงอยู่
เพราะเมื่อก่อนเวลาผมเอาเอาลูกชุบไปให้ช่องสามแม่ผมก็ไปเอาของหม่อมปริมเนี่ยให้
อร่อยมาก
ใช่อร่อยมาก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปไหนกันดีฮะ
ช่วงหน้าไปหาหม่อมปริมบุญนาคนะฮะซึ่งเป็นบ้านของน้องฝ้ายนะครับจะไปดูน้องฝ้ายเนี่ยทำหม่อมเอ่อทำลูกชุบของหม่อมปริม
โอเค
ครับซึ่งเป็นลูกชุบที่เอ่ออร่อยมาก
สองคนไม่ต้องไปหรอก
สองคนเอาไงอ่ะ
นี่ไงเขาไปแล้วไง
ๆบ้านเต็มบ้านเต็มบ้านเต็ม
ไม่ต้องไปบ้านเต็มยุ่ง
ไม่เอาไม่เอา
ว่ายน้ำรอแถวนี้แล้วกัน
เออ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 
ขอบคุณมากครับ ก่อนไปคุณหนุ่มฮะ
เอาละครับวันนี้นะฮะเราก็มีโทรศัพท์ไร้สาย Panasonic สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ดิจิตอลมามอบให้
โอเคเบรกครับ
หม่อมครับหม่อมทราบไหมว่าหลานหม่อมตัวนี้เป็นดารา
ทีแรกไม่ทราบเลยค่ะ
ทำไมไม่บอกไม่บอกคุณยายลูกเขินเขิน
ยายอ่ะ
แต่ละคนที่เริ่มอยากมีความฝันแล้วเขาบอกน้องมิวอยากไปไหน
คะ
อยากไปญี่ปุ่น
ใช่อยาก
ทำไมถึงอยากไปญี่ปุ่น
ไปทำอะไร
ไปซื้อตุ๊กตา
ช่วงแอบแทงข้างหลัง
เดี๋ยวรอรถมารับตรงนี้ก่อน แต่ว่าก่อนไปคุณโหเราต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ สถานที่ที่ให้เรามาใช้สระว่ายน้ำขอบคุณโรงแรมเอเชียครับ
ใช่ขอบคุณมากเลย โอ้โถงกว้างกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันไปด้วยกันหมดเลยนะคะ
อ่ะรถมารถมา
เอาเร็ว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 
อ่าสองคนนี้นั่งข้างหน้า เราสามคนสี่คน
เด็กๆขึ้นข้างบน เด็กๆขึ้นข้างหลัง
ตอนนี้ทุกคนก็ขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินทางไปบ้านน้องฝ้ายกันโลดขับรถไม่เกินห้านาทีก็ถึงแล้วละจ้า
ลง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  ถึงแล้ว โอ้โห มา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  หูยโอโถงสบายนะเนี่ย
ร่มรื่นน่าอยู่มาก
นี่บ้านหนูใช่ไหมคะ
ชอบบ้านแบบนี้จังเลย
บ้านสวยจัง
เหมือนย้อนอดีตมา
ใช่ใช่
ใช่
เนาะนี่กี่ปีแล้วคะน้องฝ้ายบ้านอ่ะ
เออก็แปดสิบกว่าปี
แปดสิบกว่าปีแล้ว
นานมาก
วันนี้ยกจักรยานกับผ้าปูที่นอนมาให้หนูด้วยนี่ไง
ไม่ล่ะบอก
เอาไปเลยลูกขึ้นขี่ไหวขึ้นยัง
เลยคุณมา
นี่อ่ะพี่อาร์ตเชิญจ้ะ
จักรยาน แอล เอ ครับแล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้
นี่อ่ะเลยลูกของเจ้าของบ้านแต่วันนี้เดี๋ยวต้องมีต้องต้องเอาขนมไทยให้พี่กินหน่อยนะมีเปล่า
ขนมไทย
มีไหมลูก
เดี๋ยวให้
อ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างหลังบ้านนะฮะไปดูการทำ
อ่ะพี่หนุ่มนำหน่อยในฐานะที่เคยมา
เอาให้ลูกบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
อยากจะรู้ว่าจำได้เปล่า
จำได้
น้องฝ้ายนำ
นี่บ้านบ้านแปดสิบปีสวยมากเลยเนาะ
สวย เอาคุณหนุ่มสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนไหนจะมาหัดบ้านคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ทาสี
ทุกคนเลยค่ะ
คุณหมอมองนี่อายุเก้าสิบเอ็ด
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ดแล้วทำไมยังดูแข็งแรงขนาดนี้
สวยด้วย
ก็เพราะได้ชมหลานๆไง นี่เธอบอกไม่ได้ทานนานเอาปั้นให้ไปทานสีนี่
ครับ
เอาไปชิมได้เลย
ค่ะถ้าอย่างนั้นหนูขอชิมเลยนะคะ อยากชิมอ่ะนู่นเอาเสร็จแล้ว
มองไปมากทุกวันนี้ก็บอกว่าใครมีโอกาสได้กินลูกชุบใครมีโอกาสได้กินทองหยิบทองหยอดของ
เรานี่ไม่ใส่กาวกันบูดนะคะ แต่กว่าจะได้มาเป็นลูกหนึ่งเนี่ยหกขั้นตอน
ใช้เวลาหลายขั้นตอนใช่ไหม
ห้าหกขั้นตอน นะนี่ฝีมือของ
นี่ของใครครับ
ป้ายก็ทาสี
ป้ายทาสี
เงือกก็เป็นปลาเห็นไหม
ปลาแล้วก็เป็นหอยหอยเหมือนมากเลยอ่ะ
นี่หอยตลับ
เหมือนมากเหมือนมาก
หม่อมหม่อมครับหม่อมทราบไหมว่าหลานหม่อมตอนนี้เป็นดารา
ทีแรกไม่ทราบเลยค่ะ
เล่นละครเก่งมากครับว่ายน้ำก็เก่ง
เขาไม่ได้บอกเลยไม่ได้คุย
อ๋อเขาไม่เขาเขาไม่เคยมาบอกเลยเหรอว่าเขาไปเล่นละคร ทำไมถึงไม่บอกไม่บอกคุณคุณยายลูก
เขินค่ะ
เขิน
คุณยายอ่ะ
นี่กรอบเค็มกรอบเค็ม
อันนี้อยู่แล้วเดี๋ยวมานะพี่เก็บขอไปทำน้ำก่อนเดี๋ยวมากินด้วย
เดี๋ยวมาทานด้วยกัน
อ่ะคุณดำลองบ้าน
อร่อยมาก
อ่าให้พวกนั้นเขาทำลูกชุบกันไป
ค่ะ
เราสองคนมาทำอะไรกันคุณโอ่าคุณทำเลย
นมเย็นปั่นค่ะคุณ ได้เลยแต่ว่าอยากจะเข้าไปชิม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ไปแลก
คุณใส่คุณใส่
เอาอันนี้ไปแลก
เอาไปแลกเอาไปแลกอ่าใส่ได้ให้หมดนะ นี่แต่พูดถึงแล้วนี่นะเครื่องปั่นโถแก้วแบบนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าปั่นร้อนหรือว่าปั่นเย็นก็ได้แถมยังไม่เก็บกลิ่นด้วย
อืมมันดีตรงนี้
เอาไปไปไป
เอาไปแลกเอาไปแลก
เอาไปแลกไปแลกลูกชุบมาเร็วเร็วรีบรีบ
นี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อยด้วย
จริง
ใครจะเอาใครจะเอาให้เด็กๆยกต้องยกให้เด็กๆเพราะเด็กๆปั้นกันใหญ่เลย
เด็กอ่ะน้องฝ้าย
ลองชิมกันวันนี้ขอบพระคุณหมอมากๆนะครับที่ให้เออเราได้เข้ามา ขออนุญาตใช้บ้านหมอพูดคุยกับน้องแป๊บนึง
เชิญ
เชิญ
นะครับ
ตามสบาย
ขอบพระคุณมาก
เชิญท่านทำตัวเหมือนเรื่องบ้านตัวเองนะคะ
ถ้าอยู่บ้านเรานี่หนักเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขาไปเก่าๆก็เอากลับบ้านได้
นี่เดี๋ยวเขาจะแจ้งจับนะ
เออไปไปลูกไป
บ้านขอบอกขอบอกว่าบ้านหลังนี้นี่แบบว่าเหมือนเหมือนเราย้อนเวลากลับไปเนาะ
ใช่
อันนี้คือห้องนอนหนูใช่ไหมลูก ทำไมตุ๊กตาตุ๊กตาอะไรเต็มไปหมดเลยน่ะไปเอาออกมาให้ดูหน่อยสิ ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
เออมันคืออะไรอ่ะ
ไปโดนใครเขาหลอกขายมาลูก
เออไปโดนใครเขาหลอกขาย
เขาหลอกขายมาลูก
คนนี้ค่ะ มันคืออะไรพี่แหม่ม
คุณแหม่ม
มันคืออะไรอะไรยังไง
วิธีการหลอกล่อเด็กในกองค่ะ
ทำยังไง
เวลาเด็กเด็กหลอกเด็กให้ทำงานเนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้เลือก เยอะๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องตั้งใจทำงาน เด็กก็จะมีความสุขล่าเริงน้องฝ้ายจากที่ไม่คุยเลยก็จะคุยเก่งมากเอารูปมาให้ดูตัวนี้ค่ะพี่แหม่มตัวนี้ค่ะพี่แหม่มตัวนั้นค่ะพี่แหม่มตัวนี้ออกใหม่ตัวนี้ออกใหม่ตัวนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
มันคืออะไร
มันคือตุ๊กตา
คือมันชื่อว่า Monster High ค่ะ
อะไรนะ
Monster High
Monster High
ค่ะมันคล้ายๆกับบาร์บี้อะค่ะ แต่ว่ามันเป็นลูกสาวของปีศาจแต่ละตัว
หน้าตาจะเป็นปีศาจปีศาจใช่ไหม
ให้น้องแนะนำได้ค่ะว่าตัวไหนเป็นลูกอะไรนะ
อ๋อเหรอ
รู้จักตัว
มีกี่ตัวลูกทั้งหมดมีกี่ตัวเนี่ย
เกือบโหลกว่า
โหลกว่า
แต่ละคนที่เริ่มอยากมีความฝันแล้วเขาบอกน้องมิวอยากไปไหน
คะ
อยากไปญี่ปุ่น
ใช่
ทำไมถึงอยากไปญี่ปุ่น
ทำอะไรไปทำอะไร
ไปซื้อตุ๊กตา
นี่บ้า
นี่คุณแบบมาเล่นละครด้วยกันที่คุณคอเดียวกันมากเลยนะ
กลายเป็นพี่น้องกันแบบคุยกันถูกคอเลย
ไม่มีใครห้ามใครเลยค่ะ
แล้วก็มาเจ้าสองคนนี้อีก
แบบว่าแบบวางแผนกันเสร็จสับแบบพี่แบบนะเราต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วจะต้อง
แต่เราจะ
ไปร้านไหนร้านไหน
ห้ามน้องนะคะ คือจะบอกเลยว่าตัวนี้อย่าเพิ่งซื้อรอเดี๋ยวมีถูกกว่านี้หรืออะไรแบบเนี้ย
พี่แหม่มก็พี่แหม่มก็จะรู้เยอะกว่า
เราอยากไปซื้อตุ๊กตาที่ญี่ปุ่น
ใช่เนี่ยตุ๊กตา
ไปซื้อพวกแบบนี้
ใช่เพราะว่ามิวเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่น
มันเป็นวัยของเขาหรือเปล่า
นี่พี่ก็ชอบ
เนาะถ้าสมมติอายุสิบกว่าก็อาจจะอยากจะซื้อตุ๊กตาตุ๊กตาเนาะ วันนี้ขอบคุณน้องฝ้ายก่อนดีกว่าที่อุตส่าห์พาเรามาถึงบ้านมาให้เจอขนมอร่อยอร่อยมากมายขอบคุณน้องฝ้ายนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับฝ้าย
ขอบคุณคุณแหม่ม
นี่ขอบคุณที่ก่อนคนนี้ก่อน
ขอบคุณแขกกิตติมศักดิ์น้องชาเลตขอบพระคุณน้องชาเลตนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแหม่มครับขอบคุณคุณแหม่มแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณนางเอกของเรา
น้องมิว
น้องมิว โอเคในการปรับเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วนี่คุณโอ
จากบ่ายโมงสี่สิบห้า
บ่าย
บ่ายสอง
สิบห้านาที
ขยับไปสิบห้านาที
แต่เวลาดีบ่ายสองนี่เป็นเวลา
ง่าย
เออเลอค่านะ
มากี่โมงบ่ายสอง
ค่ะเอาน้อยๆนะคะสั่งวันนี้พรุ่งนี้เป็นเอาละ
เคยเคยมีคนสั่งไว้มาเอาไหมครับ
พี่หนุ่มเคยทำอย่างนั้นเหรอฮะ
เคย
หลานหลานรุ่นใหญ่
เคยสั่งแล้วไม่มาเอาครับ
เวลาที่ใครมีคอมพิวเตอร์พังโทรศัพท์เจ๊งอะไรพังก็แล้วแต่เนี่ยก็จะให้ซ่อมแล้วซ่อมได้ทุกอย่าง
ตกลงคุณเป็นคนดี
มาก
แล้วอีกข้างๆ
ไม่ได้เลย